เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทางจีนและก็เมียนมาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นเลยนะครับ และจีนเองก็ลงทุนในเมียนมาเนี่ยมหาศาลเยอะมากๆอีกด้วยนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เรียกว่าเมียนมาเนี่ยตรงสเปคจีนทุกอย่างเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นและไทยเราเนี่ยจะกระทบอะไรอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคลิปเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะ ผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณเลยนะครับ คุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับ แต่คลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นคือทางเมียนมานั่นเองนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าในฝั่งของเอเชียเนี่ยจีนมีอิทธิพลค่อนข้างมากนะครับ ทั้งเป็นผู้บริโภค ทั้งผู้ส่งออกแล้วก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นทั่วเอเชีย ในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของทางจีนเขาอะนะครับ แต่เพื่อนๆทราบหรือเปล่าว่าเมียนมาเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีความสัมพันธ์กับจีนอย่างแน่นแฟ้นมากๆเลยว่ามีอะไรที่ตรงสเปคกับจีนหลายๆอย่างครับ ขอพูดถึงภาพรวมของจีนก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีทางออกทางทะเลแค่ทางเดียวนะครับ และมียุทธศาสตร์ด้านพลังงานที่ค่อนข้างอ่อนแอครับ อ่อนแอเนี่ยหมายความว่าการผลิตภายในประเทศเนี่ยนะครับไม่พอต่อการใช้งานนะครับในประเทศเองจำเป็นต้องนำเข้าทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติจากข้างนอกเข้ามาครับ ซึ่งหลายคนเคยได้ยินข่าวว่ารัสเซียเนี่ยก็ทำการวางท่อนำก๊าซเนี่ยนะครับส่งมาให้จีนด้วยนะครับ รวมถึงการส่งออกน้ำมันให้จีนที่แบบมีตัวเลขที่สูง ถึงแม้รัสเซียเองจะโดนคว่ำบาตรก็ตามนะ แต่จีนเองก็ยังซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยเข้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ แต่จุดอ่อนสองข้อนี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของทางออกทางทะเลและสองก็คือเรื่องของพลังงานทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ เมียนมาเนี่ยจะตอบโจทย์สองข้อนี้ได้เต็มอิ่มเลยครับ ซึ่งหากพูดถึง background แล้วก็เรื่องราวของประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นประเทศที่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของทหารมาเป็นเวลาช้านานนะครับ แต่ว่ามีช่วงเวลาที่ได้เลือกตั้งเหมือนกัน นั่นก็คือสมัยของคุณองซานซูจีเนี่ยแต่ว่าจัดตั้งได้ไม่นานครับก็ถูกรัฐประหารอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายเนี่ยก็ถูกกองทัพพม่าเนี่ยยึดอำนาจกลับมาอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเมียนมาเนี่ยนะครับ ทางการจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารของเมียนมาเนี่ยโดยช้านานแล้วนะครับ แต่พอมาในยุคของคุณองซานซูจีเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดกว้างเรื่องของการลงทุนมากขึ้นครับ มีหลายชาติเช่นสิงคโปร์ ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริการวมถึงอินเดียด้วยนะครับ และซึ่งทางรัฐบาลของคุณองซานซูจีเนี่ยก็มีแนวคิดที่เป็นแนวชาติตะวันตกประชาธิปไตยนะครับหากมองในมุมของรัฐบาลจีนเองแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่มุมดีสักเท่าไหร่ครับพอเกิดการรัฐประหารนะครับและเกิดการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกทั่วโลกเลยเนี่ยทำให้ทางเมียนมาเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีทางออกอะไรมากนักนะครับแต่ก็ต้องหวังพึ่งจากเพื่อนเก่านะครับนั่นคือทางจีนนั่นเองนะครับทางรัฐบาลจีนเนี่ยก็ดูเหมือนจะกำการสนับสนุนนะครับรัฐบาลทหารของทางเมียนมาเนี่ยอย่างออกหน้าออกตาพอสมควรครับคำถามก็คือว่าทำไมต้องเป็นเมียนมาด้วยนะครับและทำไมต้องเป็นรัฐบาลทหารครับอย่างแรกเลยนะครับทางเมียนมาเนี่ยมีทรัพยากรทางธรรมชาติเช่นแก๊สธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมหาศาลครับอุดมสมบูรณ์มากๆเรื่องของแร่เรื่องของไม้เรื่องของอัญมณีนะครับซึ่งหากดูสัดส่วนในการส่งออกจะเห็นภาพว่าแก๊สธรรมชาตินะครับและเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนที่ใหญ่มหาศาลมากๆครับก็เรียกว่ากว่าครึ่งเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่มากไปต่อกันก็คือเรื่องของไม้ครับนอกจากนั้นนะครับพื้นที่ของเมียนมาเนี่ยก็มีความติดกับจีนเนี่ยค่อนข้างแน่นแฟ้นเลยนะครับซึ่งหากดูในหลายภูมิประเทศที่มีพื้นที่ชายแดนติดกับจีนเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าจะถูกแทรกแซงหรือจีนมีอิทธิพลมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นทางเนปาลอย่างเช่นทางอินเดียปากีสถาน ลาวเวียดนามเองก็ตามครับซึ่งทางจีนแล้วก็รัฐบาลของเมียนมานี่นะครับก็ได้ทำเรื่องของ Economic Corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจร่วมกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่ทุกประเทศนะครับที่จีนจะทำระเบียงเศรษฐกิจร่วมด้วยก็มีไม่กี่ประเทศเช่นปากีสถานครับซึ่งจะเห็นภาพว่าการลงทุนของจีนในเมียนมาเนี่ยจะมีเมกะโปรเจกต์ที่สำคัญเยอะนะครับได้แก่ท่าเรือครับได้แก่ท่อส่งน้ำมันดิบนะครับสามท่อก๊าซธรรมชาติครับสี่นะครับรถไฟด้วยครับก็เรียกว่าทำเส้นทางเดียวเนี่ยนะครับวางทุกอย่างไว้ด้วยกันเลยทั้งเรื่องของรถไฟท่อนำก๊าซท่อขนพลังงานแล้วก็จุดปลายก็เป็นเรื่องของท่าเรือด้วยครับซึ่งตัวเลขการลงทุนของจีนนะครับเติบโตอย่างก้าวกระโดดในปี สองพันห้า เนี่ยนะครับมีการลงทุนเพียง ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับแต่พอในปี สองพันเก้า เนี่ยเติบโตไปถึง เก้าร้อยสามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าเติบโตกว่า สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งหากดูใน ranking ประเทศที่ลงทุนในเมียนมาเนี่ยครับจีนเป็นอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งคือสิงคโปร์นะฮะและประเทศเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศที่จีนลงทุนมากที่สุดเป็นอันดับสิบเก้านะครับจากทั้งหมดนั่นเองครับแต่ที่มากไปกับการลงทุนนะครับเรื่องของตัวเลข trade เนี่ยเรื่องของการ import ส่งออกนะครับจีนเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะที่เมียนมาเนี่ยทำการส่งออกไปให้ครับหรือเป็นผู้ซื้อหรือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทางเมียนมานั่นแหละครับซึ่งก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าส่งออกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแนวแก๊สธรรมชาตินะครับแต่หากดูเรื่องของปริมาณการส่งออกเนี่ยกับเรื่องของการผลิตเนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าส่งออกของทางเมียนมาเนี่ยเรื่องของแก๊สนะครับกินสัดส่วนไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดผลิตครับหรือพูดได้เลยว่าจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผลิตเนี่ยนะครับไปส่งออกหมดเลยครับซึ่งตัวเลขการส่งออกเนี่ยนะครับทางเมียนมาเนี่ยทำเงินได้กว่า สามจุดห้า billion นะครับจากการส่งออกก๊าซธรรมชาติอย่างเดียวเลยครับซึ่งเพื่อนๆเห็นตัวเลขการลงทุนของจีนเนี่ยในเมียนมาแล้วใช่ไหมครับเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมหาศาลมากๆเลยถามว่าจีนเนี่ยคุ้มแค่ไหนหรือว่าทำไมจะต้องทุ่มอะไรขนาดนั้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติเนี่ยนะครับการขนส่งเนี่ยทางเรือเนี่ยนะมาอย่างจีนเนี่ยครับต้องผ่านช่องแคบมาลากาข้างล่างนี้นะครับก็คือผ่านประเทศมาเลเซียผ่านตรงสิงคโปร์เนี่ยนะครับแล้วค่อยอ้อมมาตรงทะเลจีนใต้แล้วก็ค่อยมา drop ที่ประเทศจีนตรงเซินเจิ้นต่างๆถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามองอีกนัยหนึ่งนี่นะครับถ้าทางเมียนมาเนี่ยสามารถมีท่าเรือตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีเส้นทางการขนส่งนะครับรถไฟเนี่ยนะครับเชื่อมต่อเข้าสู่จีนตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับจะเห็นภาพว่ามันลดต้นทุนการขนส่งการอ้อมโลกเนี่ยไปได้เยอะมากเลยครับอย่างน้อยเนี่ยก็เพิ่มช่องทางออกทางในอีกทางหนึ่งนะครับปกติเนี่ยออกทางเอเชียแปซิฟิกอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยออกตรงอ่าวเบงกอลนะออกตรงมหาสมุทรอินเดียได้แล้วก็ไปทางตะวันออกกลางได้ครับและซึ่งต้องอย่าลืมนะว่าทางจีนเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้สร้างเรื่องของท่าเรือเนี่ยแถวศรีลังกาไว้ด้วยนะครับและศรีลังกาเองก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับจีนค่อนข้างแน่นแฟ้นครับเอาจริงๆเนี่ยติดหนี้จีนเยอะนะครับก็ต้องให้ท่าเรือให้จีนดูแลครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยจีนก็มีการวางกองกำลังเรือดำน้ำตรงท่าเรือศรีลังกาด้วยนะครับเจอว่าภูมิศาสตร์เรื่องของยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆทหารต่างๆนาเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ก็เรียกว่าเชื่อมโยงกันเนี่ยเรียกว่าตัดไทยออกไปได้เลยครับอีกจุดนึงที่อยากจับตามองนั่นคือท่าเรือน้ำลึกตรงเจียวเพียวนั่นเองนะครับก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะที่มีทั้งเรื่องของการขุดเจาะ ทางแก๊สธรรมชาติด้วยนะครับและเป็นท่าเรือเป็นทางทางเลหนึ่งของทางจีนด้วยครับซึ่งที่ตั้งเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งท่าเรือตรงนี้เนี่ยเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับที่สามารถรองรับเรือบรรทุกน้ำมันได้กว่า สามแสน ตันได้เลยครับและเมืองนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้จะมีทุกอย่างครบวงจรนะครับทั้งสนามบินโรงงานปิโตรเคมีโรงงานถลุงเหล็กให้เปรียบเทียบในไทยก็คือเหมือนเอามาบตาพุดแล้วก็เอาแหลมฉบังเนี่ยมารวมตัวกันได้ที่นี่ที่เดียวครับคือตรงนี้มันเหมือนเมืองใหญ่ๆเลยครับเป็นท่าเรือเป็นปิโตรเคมีถูกไหมครับจะขุดเจาะขุดก๊าซแล้วก็นำส่งเนี่ยผ่านช่องทางลำเลียงนะครับเรื่องของท่อนำก๊าซของน้ำมันแล้วก็เป็นที่เดี๋ยวขนส่งสินค้าจากที่อื่นเนี่ยนะครับตะวันออกกลางยุโรปเนี่ยนะครับมาเข้าจีนทางฝั่งนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับซึ่งตัวเขตเศรษฐกิจเจ้าผิวเนี่ยก็ว่าใหญ่ว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่จบนะครับมีอีกอันนึงนะฮะนั่นคือตัวทิลาวานั่นเองครับเจ๋งเพราะอยู่ที่แถวตรงย่างกุ้งเลยนะครับปกตินักลงทุนแถวนี้จะเป็นทางญี่ปุ่นครับเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศนะครับเช่นเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทออุตสาหกรรมใช้เทคโนโลยีระดับสูงซึ่งห่างจากทางย่างกุ้งเนี่ยเป็นแค่ยี่สิบกิโลเมตรนะครับและญี่ปุ่นเนี่ยลงทุนถือสัดส่วนกว่าร้อยละสี่สิบเก้าเลยครับซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้ไทยอยู่ตรงไหนและกระทบอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองเรื่องของแลนด์บริดจ์นะที่ไทยเราจะทำตรงแถวระนองตรงแถวชุมพรตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทางจีนเนี่ยนะครับมีอิทธิพลมีบทบาทในการนำเข้าส่งออกแล้วก็หาทางออกทางทะเลจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราก็ตั้งใจว่าถ้าเราแบบว่านำเข้าสินค้าเข้าสู่จีนโดยผ่านทางแลนด์บริดจ์ของเราได้เนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยนะครับแต่ถ้าดูจริงๆนั้นเนี่ยครับทิศทางของทางเมียนมาเนี่ยดูเหมือนจะโดนใจจีนมากกว่าเรานะครับหนึ่งก็คือมันใกล้กว่าครับอีกทั้งในความเสี่ยงทางการเมืองเองไทยก็มีมากกว่าในมุมของจีนนะครับหมายความว่าทางไทยเราเนี่ยนะครับก็แบบว่ายังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยว่าจะเข้าทางจีนไหมจะเข้าทางสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ว่าในของฝั่งเมียนมาเนี่ยเขาไม่ได้มีตัวเลือกมากนักนะครับเนื่องด้วยที่ว่าเขาเนี่ยก็ถูกคว่ำบาตรจากทางชาติตะวันตกถูกไหมฮะยังไงชาติตะวันตกก็ไม่ยอมรับเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยจะแบบว่ามาอยู่ในฝั่งของจีนดูจะเต็มตัวมากขึ้นคือเมียนมาเนี่ยมีทางเลือกน้อยกว่าทางไทยนั่นเองครับในมุมของจีนอาจจะมองว่าเมียนมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นพันธมิตรที่ค่อนข้างจะตายตัวเรียกว่าดิ้นไปไหนไม่ค่อยได้มากกว่าก็เลยจะลงทุนในเมียนมามากกว่านั่นเองครับอีกอย่างตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยนะครับถ้าแบบว่าเออค่อนข้างควบคุมได้มีความชัวร์เนี่ยครับจีนอาจจะเลือกทางนี้มากกว่าครับซึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่แบบมีความใกล้เคียงนะครับหรือว่าไทยเนี่ยมีส่วนร่วมอันนึงก็คือตัวท่าเรือน้ำลึกทวายนั่นเองครับซึ่งเมื่อปี สองห้าห้าสามนี่ครับทางบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยได้รับสัมปทานจากรัฐบาลเมียนมานะครับในการบริหารจัดการโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายครับซึ่งท่าเรือนี้ก็ประกอบไปด้วยเรื่องของแหล่งอุตสาหกรรมแล้วก็ที่พักราชการนะครับมูลค่าการลงทุนกว่า สี่แสนล้านบาทเลยนะครับแต่ถ้ามองจากจุดนี้จะเห็นว่าถ้าวันนี้มีท่าเรือน้ำลึกตรงนี้มีการขนส่งสินค้าตรงนี้เนี่ยก็เข้ากรุงเทพได้ค่อนข้างไวเหมือนกันนะคือถ้าเป็นแลนด์บริดจ์ข้างล่างเนี่ยก็ต้องเดินทางไกลกว่านะครับอันนี้อาจจะดูใกล้กว่าก็จริงแต่ว่าแหมอันนี้เป็นของเมียนมาสิครับหรือว่าถ้ามาจาก Eastern Seaboard เนี่ยหรือนิคมอุตสาหกรรมตรงแถวภาคตะวันออกเนี่ยครับก็มาทางกรุงเทพแล้วก็ต่อการต่อทวายได้เลยอาจจะดีกว่าจะต้องอ้อมโลกนะครับไปตรงแถวมาเลเซียตรงสิงคโปร์ออกทะเลในฝั่งของมหาสมุทรทางอินเดียเนี่ยครับได้ง่ายกว่าครับออกไปทางตะวันออกกลางได้ง่ายกว่าครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็แสดงให้เห็นว่าทางการจีนเนี่ยก็มีความโน้มเอียงไปทางเมียนมาค่อนข้างเยอะนะครับนั่นยุทธศาสตร์ที่แบบสำคัญทั้งเรื่องของกองกำลังนะครับทหารแล้วก็เรื่องของการเมืองที่ค่อนข้างเอื้อในการคุยง่ายกับทางจีนมากกว่าไทยครับและด้วยเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่แบบจีนเองก็ต้องการเยอะนะครับมีการลงทุนเรื่องของท่าเรือน้ำลึกเรื่องของท่อนำก๊าซท่อนำพลังงานรถไฟ เขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยจีนก็มาลงเยอะครับถ้าหากมองจุดๆนี้จะเห็นภาพว่าทางเมียนมาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่สำคัญกับจีนเนี่ยมากกว่าทางไทยอย่างชัดเจนครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์มาเล่ามาบอกให้ฟังกันหน่อยนะครับมีอะไรก็ติชมกันได้นะครับขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบนะคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะแล้วกดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยครับกดติดตามมันเยอะให้ถึง หนึ่งแสน ซับไปเลยนะครับจะได้มีคนดูช่องนี้เยอะๆนะครับมาสู่คลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงทางเมียนมาครับที่ความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมากับจีนนะครับดูเหมือนจะแน่นแฟ้นมากๆเรื่องการลงทุนอย่างอย่างมหาศาลอีกด้วยนะครับซึ่งหากมองสิ่งที่เมียนมามีจะบอกว่าตอบโจทย์จีนแทบทุกอย่างเลยครับเช่นเรื่องของพลังงานครับจีนเป็นประเทศที่มีความอ่อนแอด้านพลังงานนะครับเรียกว่าผลิตได้น้อยกว่าการใช้งานครับสองครับเรื่องของทางออกทางทะเลครับจีนเนี่ยมีทางออกทะเลแค่ทางเดียวครับเรียกว่าเป็นจุดอ่อนเนี่ยถ้าโดนปิดล้อมเนี่ยก็คือแย่เลยครับแต่ทางเมียนมาเนี่ยมีให้จีนได้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งเรื่องทางออกทางทะเลและก็เรื่องของพลังงานทางธรรมชาติครับการเมืองของเมียนมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการปกครองโดยทหารนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ลงตัวก็มีการรัฐประหารอีกรอบหนึ่งครับซึ่งเห็นได้ชัดว่าทางการจีนเนี่ยมีการสนับสนุนนะครับรัฐบาลทหารของเมียนมาในยุคนี้ครับในฝั่งของเมียนมาเนี่ยพอรัฐประหารถูกไหมครับก็ดูเหมือนจะแบบถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกชาติตะวันออกค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้ก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องมาคบกับจีนคบกับทางรัสเซียครับแต่ในมุมของจีนเนี่ยเมียนมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับที่จะออกทางทะเลไปยังมหาสมุทรอินเดียไปยังศรีลังกาที่มีความสัมพันธ์อันนี้กับทางจีนแล้วก็จีนเองก็สามารถควบคุมท่าเรือตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับมีอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำเนี่ยไปจอดแถวท่าเรือนี้ได้ด้วยครับจีนได้ทำการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับชื่อว่าเจ้าผิวครับก็เป็นทางท่าเรือน้ำลึกนะครับเขตปิโตรเคมีอุตสาหกรรมเขตธุรกิจเศรษฐกิจและก็สามารถนำเข้าลำเลียงพลังงานเนี่ยผ่านช่องทางนี้ผ่าน pipeline นะครับเข้าไปสู่จีนได้เลยครับอีกทางนะครับสินค้าที่ออกจากทางจีนเนี่ยครับก็สามารถออกทางเมียนมาได้เลยครับไม่ต้องไปอ้อมช่องแคบมาลากาไม่ต้องไปอ้อมทางสิงคโปร์มาเลเซียถูกไหมครับทางนี้เนี่ยง่ายกว่าใกล้กว่าเยอะครับซึ่งสินค้าจีนก็สามารถออกไปทางพวกตะวันออกกลางได้เลยอินเดียได้เลยหรือว่ายุโรปได้เลยครับในทางกลับกันสินค้าจากยุโรปก็เข้าทางเมียนมาแล้วเข้าทางจีนได้เลยไม่ต้องไปอ้อมช่องแคบมาลากาข้างล่างนั้นครับซึ่งการลงทุนของจีนเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้า เนี่ยจนถึงปี สองพันเก้า เนี่ยเติบโตกว่า สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้จีนเนี่ยเป็นอันดับสองที่ลงทุนในเมียนมานะครับรองจากอันดับหนึ่งคือทางสิงคโปร์ครับแต่ในมุมของการเทรดร่วมการค้าขายเนี่ยจีนเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการค้าขายกับเมียนมามากที่สุดครับโดยเมียนมาเนี่ยส่งออกส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับก็เรียกว่าจีนเนี่ยค่อนข้างซื้อเยอะนะครับซึ่งการผลิตทั้งหมดเนี่ยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็คือส่งออกหมดเลยใช้จริงเองในประเทศเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับซึ่งหากมองในมุมของฝั่งไทยบ้างนะครับจะเห็นภาพว่าในเอเชียเนี่ยจีนค่อนข้างมีอิทธิพลมากทั้งการบริโภคเศรษฐกิจที่เติบโตมากใครๆก็อยากจะเชื่อมจีนนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีแผนการเรื่องของท่าเรือน้ำลึกเรื่องของตัวแลนด์บริดจ์ตรงภาคใต้ระนองเนี่ยนะฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าการส่งไปจีนเนี่ยความได้เปรียบเนี่ยนะครับทางเมียนมาเนี่ยดูได้เปรียบกว่าครับอีกทั้งในฝั่งของการเมืองเองก็ตามนะไทยก็ยังอยู่สองฝั่งอเมริกาบ้างทางจีนบ้างนะครับแต่เมียนมาเนี่ยค่อนข้างจะตัวเลือกน้อยเนี่ยนะครับในฝั่งของความแน่นอนในการไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายต่างๆนานานะครับทางเมียนมาดูเหมือนจะใกล้ชิดกับจีนได้มากกว่าครับและอีกโปรเจกต์นึงคือท่าเรือน้ำลึกทวายนั่นเองนะครับในฝั่งของอิตาเลียนไทยก็ได้ชนะประมูลนะครับด้านสัมปทานจากทางรัฐบาลเมียนมาได้ทำการสร้างท่าเรือตรงนี้ด้วยงบ สี่แสนล้านบาทครับซึ่งจะเห็นภาพว่าท่าเรือตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมกรุงเทพได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือเร็วกว่าทาง ตัวแลนด์บริดจ์ข้างล่างนะครับหรือว่าถ้าจะอ้อมเรือผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยก็ค่อนข้างไกลนะครับในอีกฝั่งนึงเนี่ยครับสินค้าที่ออกจากทางนิคมอุตสาหกรรมตะวันออกเนี่ยนะครับก็มันออกทางนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้คือจุดจัดทั้งหมดที่แบบเชื่อมโยงกับทางไทยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบทั้งช่องคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert แล้วเนี่ยถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ